สวัสดีค่ะ วันนี้ตวงจะมาแนะนำวิธีที่ปฏิบัติตนก่อนที่จะเข้าคลินิกสแกนให้อ่านพลังงานในตัวคุณ สแกนท่อพลังงาน และก็อ่าน Akashi record ในตัวคุณนะคะ ให้พวกเราปฏิบัติตนดังนี้นะคะ คือ หนึ่ง ให้สวดขมากรรม เจ็ด วัน ซึ่งบทสวดอาจจะอยู่ในกลุ่มไลน์ที่ตวงอยู่ในกลุ่มไลน์กลุ่มพลังจักรวาลรวมที่ตวงตั้งขึ้นอยู่แล้วนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปในกลุ่มไลน์กลุ่มนั้น แล้วก็เอาบทสวดขอขมากรรม สวดขอขมากรรม เจ็ด วัน พร้อมด้วยสวดคาถามหาจักรพรรดิสักสามจบนะคะ พอสวดเสร็จแล้วให้พวกเรากรวดน้ำแผ่บุญให้เจ้าของกายสังขารตัวเอง เอ่ยวันเดือนปีเกิด แผ่ให้เจ้ากรรมนายเวร น้อมน้อมถึงให้ครูรุครูบาอาจารย์ Higher Self ที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเราทั้งหมดนะคะ เพื่อที่เวลาที่เราอ่านพลังงานจักรวาลในตัวคุณนะคะ Higher Self เขาจะได้มาสื่อสารกับเรา มีข้อมูลอะไรอยากจะบอกเราจะได้ชัดเจนมากขึ้นด้วยนะคะ สอง ให้ทุกคนเรียนรู้เรื่องจักระนะคะ ตอนที่อ่านพลังจักรวาลในตัวคุณอะทีมอาจารย์จะบอกว่าจักระที่หนึ่งคุณเป็นยังไง จักระที่สองเป็นยังไง จักระที่สามเป็นยังไง ดังนั้นถ้าเรามีความรู้พื้นฐานเรื่องจักระเบื้องต้นคร่าวๆค่ะ จะทำให้เราสื่อสารกับทีมอาจารย์ที่อ่านพลังให้เราง่ายมากขึ้นนะคะ สาม ให้เราฝึกลมหายใจปราณ แปดเจ็ดแปด นะคะ การฝึกลมหายใจปราณ แปดเจ็ดแปด เนี่ย มันจะช่วยให้ท่อพลังงานของเราคลีนสะอาดมากขึ้น เวลาที่ทีมอาจารย์มาอ่าน หรือเวลาที่อาจารย์ส่งพลังให้เราในการเคลียร์ล้างท่อพลังงานนะคะ แล้วก็รักษาเราในส่วนที่เรารู้สึกไม่ดีหรือไม่สบายค่ะ จะทำให้เรารับสัมผัสพลังงานได้ง่ายมากขึ้นนะคะ สี่ ให้พวกเราไป grounding นะคะ การ grounding ก็คืออย่างเช่นการที่เราไปเดินเท้าเปล่าบนสนามหญ้า การไปกอดต้นไม้ ไปแลกเปลี่ยนสัมผัสพลังงานกับต้นไม้ การที่แช่มือแช่เท้าด้วยน้ำเกลืออย่างเงี้ยค่ะ อันนี้จะทำให้ร่างกายของเราสุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นการเคลียร์ล้างพลังงานลบอย่างหนึ่งอีกด้วยนะคะ พอเราทำทุกอย่างทุกขั้นตอนแล้ว ขั้นตอนที่ห้าคือให้เรานัดตวงเข้ามานะคะ ตวงจะนัดทีมอาจารย์ให้มาอ่านพลังงานจักรวาลในตัวเรา อ่านท่อพลังงานเราอ่าน Akashi record ในตัวเรานะคะ ใครที่สนใจให้อ่านพลังงานจักรวาล อันนี้เป็นการที่เราก้าวแรกที่เราจะเคลียร์ล้างเคลียร์ใจกับเจ้ากรรมนายเวร เคลียร์กับพลังงานลบที่มาสัมผัสเราที่ส่งผลต่อสุขภาพการเงินการงานความรักของเรา ให้เราได้ราบรื่นมากขึ้น และให้เราพร้อมที่จะตื่นรู้ภายในตัวเองนะคะ ใครสนใจติดต่อ ไลน์ โอ เอ แอท ไซน์ เอ เจ ตวง หรือในกลุ่ม ไลน์ กลุ่มพลังจักรวาลรวมได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย